สวัสดีครับรัฐคอหมูย่างครับ คือเก่าครับมาเบิง ลูกของนาโน่ครับพี่ปูครับ ไปเบิงกันครับบ้านแม่นกครับ ครับ ลูกของนาโน่ครับ ครับ แม่นกครับแม่นกสวัสดีคร
เดือนก็อีกจังมือัก็5
บ
มื้อ จ้าสวัสดีค่ะ
ครับแม่นกแค่ขอดกายดูด้วยเอ้าได้จักเดือนแล้วแม่นกนี่
จ้า เดือนก็อีก5 มื้อ
เดือนก็อีกหามือทีครับเบิ่งครับ
จ้า จ้า
เป็นไงแม่นก
กินเก่ง
กินเจงคือเก่าครับ
จ้านี่ตับตัวอ้วน
โอ้ยเบิ่งครับมีแต่ ตุ่มงามครับ ตาม FC ครับเพิ่นอยากให้ถ่าย ลูกของแม่นาโน่ครับ รัด
11 ตัว
มาถ่ายกับ11ตัวเนาะแม่นกเนาะ
จ้า11 ตัว
จักเดือนแล้วครับนี่
เดือนกับอีก5 มื้อ
อ๋อ
ถึงจะได้เดือนกับอีก5 มื้อ
เบิ่งครับโอ้ยครับ
มีแต่ตัวใหญ่ๆกินเก่ง
ครับครับกินเก่งซั่นแม่นกว่า
ทั้งกินนมเสริมทั้งกินหัวอาหารเม็ดกินนมเสริม
ครับครับ ครับ
อ่ะ
แม่นกลองปล่อยเบิ่งดู
เร็วปุ๊บ
เป็นไดเห็นหุงแล้วมันว่าเจ้านี่
มาเร็ว เห็นนงแล้วจ้า
ครับเบิ่ง
เร็วเร็วเร็ว
ครับ
มานี่มานี่
เต็มกรงเลยครับ 11 ตัวครับ
มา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  เร็ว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 มาลูกมา เร็ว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 ผู้ใดเก่งมา
กำลังสิออกมาครับกำลังสิออกมาครับ
ผู้ใดสิเก่งเร็วเร็ว
ครับเบิ่งแล้วครับ ครับออกมาแล้วครับ
มายายเร็วมามามา ตัวใหญ่ๆมาพี่มามาเร็ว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 มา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 
11 ตัวครับสีเดียวกันเบิดเลยครับ
นี่
ครับแม่นก
กับตัวใหญ่ๆนี่กับตัวเมีย
ครับเดี๋ยวนี้ยังให้นมเสริมอยู่บ่แม่นก
จ้ายังให้นมอยู่จ้ายังซื้อนมเสริม้จ้ามาเร็วเร็วเร็วมาลูกมาออกมาเร็ว
โอ ครับเบิ่งครับ
มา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 เร็วเร็วมายายเร็วมา
ส่วนที่ออกมาครับ
เร็ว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 
ครับ เอา
มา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 ออมสินมาออมสินเลย
กำลังสิออกมาครับเต็มกรงเลยครับ
นั่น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 มาเร็ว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 
โอ้ออมสินก็มี ครับเบิ่งครับครับ
มาลูกแหม มามามาลูกมา เร็ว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 ผู้ใดเก่งวะ
แหลนบุญเลยครับบาดนี้
เก่งวะมานี่มานี่มานี่
เบิ่งครับ แม่นกให้นมจักเที่ยครับนี่
ไอ้นมมันเจ้าแรงจ้า
เช้าแลงแม่นบ่ตอนนี้
เจ้าแรงแมน
นมแม่ก็ยังกินคือเก่าอยู่
นมแม่ก็ยังกินคือเก่าอยู่
โอ้ครับผมครับ
มันกันบ่ทันตัวใหญ่
กันบ่ทันแม่นกว่า
พ่อกันกินดอก ตัวใหญ่ๆ
ให้กิน เช้าแลงซั่นแม่นกว่า
ตัวนักบักบ่หน่อยโลแต่ละตัวนี่
ครับ
เปลี่ยนกระปีกหามือ
เดือนกับอีก5มื้อซั่นแม่นกว่า
จ้า เปิดจ้างจองได้เด้อจ้าช่วงนี้
ยังเหลืออยู่บ่แม่นก
ยังเหลืออยู่จ้าเปิดจ้างจองแล้ว
ครับ ครับ
FC กะโทรมาซุมือซุมือ
ครับ
อ่ะ เบอร์โทรกับเบอร์เก้าได้จ้า0933284516แม่นก
ครับ 0933284516ของแม่นกครับติดต่อมาครับ
อ่ะ ตัวผู้ แมน
FC เฮาผู้ใดอยากได้ครับ
เปิดจ้างจองแล้วจ้าราคาอยู่7,000จ้า7
ราคาแม่นกราคา
ใบเท่า
7ใบว่าซั่นแม่นกว่า
7ใบเท่าค่ะ
ครับ7ใบครับ
7 ใบเท่าโทรมาเลยจ้า
ครับ อันนี้เฮาก็ได้เดือน
เดือนกับอีก5 มื้อ
ครับเบิ่งครับ
อ่า
โอ้แต่ตัวงามครับ ครับ
เออ
เบิ่งครับ
ผมมีมบ่น่ะ
10
นิ่มไปเมียนนิ่ม
10 11 ตัว ครับเบิ่งครับอู้กำลังแล่นวุ่นเลยครับ11ตัวของแม่นกครับ
นี่ มาไหมพี่เร็ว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 มาแน่อย่าเฮ็ดน้องลูกอย่าเฮ็ดน้องมาเร็ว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 
เอา ครับ เบิ่งครับเบิ่ง
เร็ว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 มา
แม่นกมากะสิประมาณนี้บ่ครับมาจากเฮ็ดงานแล้ว
มาใจงานกับมาปอนนมปอนหยังเพิ่น
ครับป้อนนม มื้อนี้ป้อนแล้วแม่นบ่นี่
ปอนแล้ว
มาบ่ทันแล้วมาบ่ทันแม่นกก็นอนป้อนแล้วครับ
ปอนแล้ว กันอิ่มเพิ่นก็นอนปอนแล้ว
ครับ
กูกินดูจักน้อยก็หิวอีกบาดที่นี่
ครับผม
จักน้อยก็หิวอีก
แม่นกเคาะราคาแล้วครับ7ใบว่าซั่นแม่นกว่า
เจ็ดใบเทาค่ะ โทรมาเลยจ้านี่เปิดสั่งจองได้เลยค่ะ
<laughs> ครับผมครับผมมีแต่ตัวงามครับ ครับ
ตัวแม่ตัวผู้มีแต่ตัวใหญ่ๆอย่าเฮ็ดยายอย่ากัดยาย
ครับ ครับเบิ่งครับเบิ่ง
หมานี่ลึงคนตัวโต
อืม
ต้องห่วงว่าหมาสิย่านลึงคนตัวโต
เลี้ยงง่าย
ยังไง
ครับผู้ใดก็เลี้ยงได้บ่แม่นก
แมน
ครับ
อุ้ยตัวนึงเอามาในห้องพุ่นตัวนึงนอนอยู่พุ่น
เบิ่งครับ ครับครับเบิ่งครับเริ่มแล้วครับเริ่มสิเล่นเป็นแล้วครับเบิ่ง
เอามาพี่เอามาพี่ ตัวนี้ก็ใหญ่ ตัวนี้ก็ใหญ่ดื้อ
ครับครับเบิ่งครับ เริ่มสิเล่นเป็นแล้วครับ
อย่าเฮ็ดยายอย่ากัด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 เสีย
ครับ อันนี้
ที่เรากลับมาจากเฮ็ดงานอย่างสี่เราบึ้มบั้มบึ้มบั้มบึ้มบั้มเอิ้น
ครับต้องมาคอยดูแลเบิ่งให้นมให้น้ำ
แมน ให้นม น้ำให้นม
ครับ
เอามีแตาโตอยากให้อุ้มมาดิ
<laughs> เบิ่งครับเบิ่งครับ
อุ้มตัวใดจักสิอุ้มตัวใด
ครับอ้าว
อย่าหยอกกันลูกอย่าเฮ็ดกัน
ครับ ก็สิประมาณนี้ครับแม่นกเพิ่นกลับมาจากเฮ็ดงานครับ ราคา FC เฮาก็ พี่น้อง ตามที่แม่นกบอกเลยครับ
จ้า
ไผอยากได้สั่งจองเข้ามาครับเบอร์แม่นกเพิ่นก็บอกแล้วครับ ครับ3
0933284516จ้าเบอร์เก้านั่นแหละจ้า
ครับผมเบอร์เก่าแม่นกว่า
โทรมาเลย
ครับ
เบิดแล้วก็คือเบิดเลยเพราะว่าปีหน้าก็สิบ่ได้ผสมกับผักมันจ้ะลกผัก
ครับ มารวยก็มาเด้อครับ <laughs> เอาเลยเอาเลยเบิ่งน้องครับ
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงเฮ็ดน้อง มาเลยมาเบิ่งน้อง
ครับเอาเบิ่งน้องครับ
น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆน้อง
เออครับ โอ้อันนี้ลูกอันนี้
นอนตั้งอยากัดยายไหมล่ะผู้กัดก็กัดบาดที่ดิ
ลูก อันนี้ลูกแม่นาโนครับแม่นาโน11ตัวครับ
ตัว
เดี๋ยวนี้ยังเหลืออีกตัวแม่นก
เกิดประมาณหกเอาอย่าเห็นน้องลูกมา
หกแม่นกว่าเหลืออยู่ประมาณ6ตัวครับ
เร็ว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 มาพี่มารวยนี่โอ้ยเห็นน้องลูก
เดี๋ยวนี้ครับ ครับ เอาเลยเอาเลยค่อนข้างสิวุ่นจักหน่อยครับ
รวย รวย
<laughs> เพราะว่าบ่เคยเห็นน้องจักเที่ยครับมาฮอดก็สิอยาก
เพราะว่ามาหมดนั่นเพราะท่านได้มื่นตาดิ
ครับแม่นครับ
แต่ว่าตอนนี้น้องเก่งแล้วดิ
ครับ FC เพิ่นบอกว่าอยากให้มาถ่ายให้เบิ่งครับว่าหมาแม่นก
ทางใจ โอ้
ครับ
โอ้มารวยไปนั่งไป
ครับอันนี้กังฟูครับอันนี้แม่นาโนครับ แม่นกเพิ่นขัง แยกกับลูกครับ เบิ่งครับเบิ่ง กังฟูก็ตัวใหญ่ครับ
ตัดใจสายไฟ
อยู่ในกรงครับเบิ่งครับครับ
จังไหน
อันนั้น
ดื้อคักแท้
ฝั่งทางพุ่นครับ
จังไหน
ครับ
นั่ง อดีมามามา
กังฟูครับ
เร็ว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 
ครับกสิอยู่ประมาณนี้ครับหลายครับ
เร็ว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 
แตกกันอยู่เลยครับ ถ้าปล่อยอย่ากงครับ
อีหลอดกัด
ครับกสิประมาณนี้ครับ
ผู้ใด ผู้ใด
เอ้ยแม่นกจักเดือนครับนี่เอาต้องแยกออกจากนมครับ
จักเดือนมานิ่ง
45 มื้อก็ออก
45 มื้อก็ไปฉีดวัคซีนกะ
อันนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ฉีดเป็นบ่ครับเนี่ย
ตอนนี้ยังนะถ้าได้ฉีดว่าท่านได้ถึง45 มื้อ
โอ้เอาต้องเดือนกว่า
อัน 30 มื้อก็เดือนหนึ่ง
ครับผม
อันเดือนหนึ่งก็อีกประมาณจัก10 มื้อแล้วไปฉีดวัคซีน
ครับผมอ๋อ
สิ้นเดือนนี้ก็คือปล่อยเบิดเลย
ครับผม
อีก10 มื้อไปฉีดวัคซีนก็คือไปเอาก็คือเอาเลย
อ๋อ พร้อมแยกนมพร้อม
แมนก็ไปเลี้ยงเอาเลยบัดฉีดวัคซีนซะก่อนจังไป้ส่งเพิ่น
โอ ครับผมฉีดวัคซีน มีหยังแหน่แม่นก
ก็มีวัคซีนรวมวัคซีนนี่ล่ะพยาธินี่ล่ะวัคซีนรวม
โอ้ต้องฉีดวัคซีนร่วม
วัคซีนรวม กัดกางเกงกับดื้อยังว่าดื้อ
เบิ่งครับเบิ่ง <laughs> เบิ่งครับบ่ค่อยดื้อปานใดครับ
ดื้อขนาดตัวแม่เด้น่ะ ดื้อดื้อ
<laughs> มักหยอกครับมักหยอกครับ ครับอยู่ใต้ ขาลุงรัฐก็มีครับอันนี้แม่นกเพิ่น
อย่าเหตุยาย
ครับ ครับ ค่อนข้างสิควบคุมบ่ค่อยได้ครับเพราะว่าเพิ่นน้อยครับเพิ่นน้อย
ตาย 11 ตัววุ่นวาย
ครับ11ตัวถ้าปล่อยมา
ขันย่ามอิ่มน่ะจังไข่แน่ขันอิ่มนี่สินอนขันปล่อยสิเล่นน้ำเฮาสิล่ะ
เอ อ ครับตอนนี้อันนี้บ่ได้อิ่ม
มัน สิลึงเจ้าของเบิดเดี๋ยวนี้กำลังสิหิวบัดนี้มื้อแลงอีกได้บัด
กำลังสิหิว แม่นกว่ากำลังสิหิวค่อนข้างสิย่างกลับไปกลับมาว่าแม่นก
แต่ว่าดื้อแต่ว่าบ่ใครได้ขังดอกปล่อยเล่นน้ำคน
โอ้
ลึงคนทูตูมาน่ะ
ปัญหาอย่างอื่นบ่มีแม่นบ่แม่นก
บ่
เรื่องไข้ป่วยนี่บ่ค่อยบ่มี
เพราะว่าบ่ได้นี่
ครับผมเพราะว่าเพิ่น
แข็งแรง
กินนมกินอาหารเก่ง
แมน
ครับผม
หัวอาหาร
ครับ
ยามแลงก็ให้หัวอาหาร
ครับ
นมหัวอาหารผสมกับหัวอาหาร
ครับเบิ่ง
คนดื้อขนาดเลย
เบิ่งครับ
ดื้อกันยังวะ
ค่อนข้างที่สนิทกับลุงรัฐครับมัน
เออดื้อคัก
ก็มาพ้อกันครับ ครับ
เอ็ดกันเด้ออย่ากัดยายเออขาดขาด
ครับครับหยอกครับหยอกหยอกกันครับ อันนี้เพิ่นมื่นตาแล้วเดี๋ยวเห็นหุ่งแล้ว
เอ้ยดื้อขนาด
ฮู้จักแล้วว่าแม่นกว่าไปจั่งใดมาจั่งใดแล้ว
แม่นกันเอิ้นนี่ลิบบัดเอิ้นนี่มาโลดบึบโลดกัดปล่อย
ครับ ครับ เพราะว่ามาสุดก่อนนี่ยังเขาก็มื่นตาครับยังบ่ได้ฮู้ว่าไปไสมาไส
ว่าท่านได้มือตา แม่น
ครับยังบ่ได้แล้วครับ <laughs> อ
ดื้อคนเนี่ย
ยู่ ครับ <laughs> ยังบ่แล้วครับอยู่ขาลุงรัฐครับ
มีแต่สิ่งดื้อๆมีแต่ตัวดื้อๆ
ครับ
แบบนี้วุ่นวายปล่อยออกมาแต่ละเทียนี่11ตัวเนาะ
ครับ เขาก็เล่นตามภาษาเขาว่าแม่นก
ว่าท่าน แม่นออกเล่นนี่ล่ะเล่นอยู่เดินนี่ล่ะ
ครับ ครับแม่นกก็สิปล่อยออกมาประมาณนี้ครับปล่อยให้เล่นกลับไปกลับมาประมาณนี้ครับเพื่อ
เรื่องคนตู่
ครับผมครับผม
เลี้ยงง่าย อย่างออมสินนี่ก็อยากให้อุ้ม
ครับ ครับโอ้
แม่นี่หยัง ฮะ
ค่อนข้างสิอ่อนแม่นกครับ
ให้อุ้มนี่หยัง
แม่นกเพราะว่าแม่นกเพิ่นกลับมาเพิ่นก็ต้องมาส่งนมส่ง หยังป้อนว่าแม่นก
แม่น
เพราะว่านมแม่มันบ่พอ
นมแม่บ่พอ
ครับผมอ่ะตามที่ FC ขอมาครับอยากให้ลุงรัฐมาถ่ายครับ มาบ้านแม่นกครับ เพิ่นครับอันนี้ได้เดือนกว่าๆเนาะแม่นกเนาะ
กลัว
ครับผมเดือนกว่าครับเอาเรียนกันแล้วครับ
อีก 10 มื้อก็ไปฉีดวัคซีน
ครับหยอกกันเยอะครับ
45 มื้อฉีดวัคซีนเดี๋ยวนี้มันได้ประมาณเดือนกับอีก5
ครับผม
มื้อ
ครับผม
หมาเดือนกว่าๆดิ
ครับ ตัวใหญ่ครับมีแต่ตัวแข็งแรงครับตัวใหญ่อ้วนๆครับ
มีแต่ตัวอ้วนๆ ตัวแข็งแรง
เพราะว่าแม่นกเพิ่นให้ทั้งนมแม่ให้ทั้งนมเสริมมาแม่นก
แมน
ครับสองอย่างเลย
นมเสริม
ครับ ส่วนมารวย
อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อลูกอย่าดื้อ
มารวยกับมาครับ
อย่าดื้ออย่าดื้อ
อันนี้สมจี๊ดป่ะครับนี่
อ้วน
อ๋อหมูอ้วนครับหมูอ้วนพันธุ์หยัง
อ้วนอ้วน ปอมพันปอม
อ๋อพันธุ์ปอม
อ้วนปันปอม
ครับเอาละครับหยอกกันยุ่งหลังกับพี่ <laughs> ครับผม เดี๋ยวความน่ารักเพิ่นครับเล่นกันประมาณนี้ถ้าปล่อยออกมาบ่แม่นก
แม่น
ครับก็สิหยอกกันไปหยอกกันมา
เออ
<laughs> ส่วนที่อยู่นำแม่นกครับ
เออ เออเออ
ครับเบิ่งครับ
หยอกกันอยู่นี่แล้ว
ครับเบิ่งครับ แม่นก ก็คือ ต้องให้ความใส่ใจกับเพิ่นเพราะเพิ่นยังน้อยอยู่ครับ
อุ้ม ตัวหนึ่งกับย่างตัวหนึ่งผู้หนึ่งอ่ะ
ครับ ถ้าตัวใด
ผู้หนึ่งกลางผู้หนึ่งกลางหำถาก็มีอยากให้บายนี่
<laughs> ครับ
บายจังสิ
ครับ
แม่อยากสิอุ้มตัวใดอุ้มตัวหนึ่งกับย่างตัวหนึ่ง
ครับวนไปวนมาครับหลายครับอันนี้สมาชิกเฮียนเพิ่นครับ
หลาย อุ้มตัวหนึ่งกับย่างตัวหนึ่งคุณเอา นั่งดูซื้อลูกนั่งดูซื้ออย่าดื้อ
บ่ยอมครับบ่ยอมครับ
อุ้มตัวหนึ่งกับย่างตัวหนึ่งอุ้มตัวหนึ่งกับย่างตัวหนึ่ง
ครับ
นี่จะพูดดื้อๆเห็นบ่
ครับเบิ่งว่าเบิ่งความน่ารักของเพิ่นครับ11ตัวเนาะแม่นกเนาะทั้งเบิดเนาะ
11 ตัวจ้ะ
ลูกแม่นาโนชุดนี้
11ตัว
ครับ ยังเหลือครับยังเหลือแม่นกบอกว่ายังเหลือเยอะใครอยากได้ครับ
เหลืออยู่
FC พี่น้องเฮาครับ
เหลืออยู่
ถ้า
ผู้สามแม่สามเหลืออยู่6 ตัว
จังไดก็ติดต่อเข้ามาหาแม่นกโดยตรงเลยครับ
เหลืออยู่6ตัว
ครับเบิ่งครับ
หยอกกัน
ครับผมลุงรัฐคอหมูย่างครับมื้อนี้มาบ้านแม่นกครับมาถ่าย ลูกของแม่นาโนครับสุนัขพิทบูลครับลูก11 ตัวครับ
อย่าเฮ็ดกัน เก่งแท้มึง
อ่ะคลิปนี้ไว้สั้นนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเราด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ